สวัสดีครับผมลิปนี้ก็เจอกันอีกแล้วครับผมนอลิปนี้เราจะมาดูกฎหมายรัฐมนูลและสถาบันทางการเมืองครับผมนอว่ามันเป็นอะไรยังไงมันมีความหมายว่ายังไงครับผมนอทำไมรัฐธรรมนูญถึงมีบทบาทมากมายให้กับทุกภาคส่วนในรรป่บงของทั่วทั้งประเทศและแล้วก็ระบางประเทศปปปปอปคปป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 าปปาปปาปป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 ะปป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 รปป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 เปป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 ป กฎหมายรัฐธรรมนูญและสถาบันทางการเมืองครับผมเนาะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเครื่องเชื่อมโยงกันอย่างไม่สามารถจะแยกออกจากกันได้เนื่องจากรัฐธรรมนูญเป็นการศึกษาเกี่ยวกับความเป็นมาของรัฐบาลนินและรูปแบบได้ทุกอย่างครับผมเนาะมีทั้งโครงสร้างองค์ประกอบและก็รูปแบบของแนวความคิดทฤษฎีเนื้อหาสาระและก็บังการบังคับใช้ครับนะ้องซึ่งมีเอ่อ ข้อความของกฎหมายฉบับใดฉบับหนึ่งตามกฎหมายทุกฉบับมีชื่ออยู่แล้วการที่ผู้ใดจะเปลี่ยนชื่อกฎหมายหนึ่งเป็นอีกชื่อกฎหมายหนึ่งกระทำไม่ได้ข้อรัฐปรมน,นูญส่วนสถาบันทางการเมืองให้คำอธิบายให้ไว้ว่าแตกต่างกันแต่สรุปสิ่งที่ตรงกันได้ว่าเป็นมโนทัศน์เกี่ยวกับองค์การ องค์กรต่างๆที่มีความสัมพันธ์กับทางการเมืองครับผมนออ,อ,อยู่ในเนื้อหานี้มันพูดกลมกลมกวงกววงครับผมนอและก็พิมพ์เข้ามาเนื้อหาสาระนี้จริจริงจังงแล้วในรูปแบบของกฎหมายรัฐธรรมนูญครับผมนอและก็สถาบันทางการเมืองมันมีในรูปแบบของอทุกสิ่งทุกอย่างอยู่รวมอยู่ในนั้นและบรรจุเนื้อหาอยู่ในนั้นว่า ควรจะทํายังไงบ้างในรูปแบบนี้ถ้าผิดหรือว่ารูปแบบของการดําเนินมีทั้งปฏิรูปมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตรงในในนั้นครับผมเนาะมีัรงมนนภาพทธรรมนนภาพแล้วก็ความคิดเัาเองมีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ปกป้องและก็กคุ้มครองครับผมแล้วก็จะไปต่อได้ในรูปแบบของอย่างไม่สรุดแล้วก็รูปแบบต่างๆางมีทุกสิ่งทุกอย่างครับผมอยู่ในน,นั้นเนาะนั่นคือกฎหมายครับผมเนาะเป็นสริงศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองในรูปแบบของ คนไทยครับผมเนาะเป็นที่หนึ่งของประเทศครับผมเนาะนั่นคือรัฐธรรมนูญครับผมเนาะและทําให้ทางการเมืองมีศักยภาพที่เปลี่ยนแปลงในรูปแบบของบทบาทและก็มีหน้าที่และสร้างกลไกขึ้นมา อ่าสิ่งต่างๆเพื่อพัฒนาให้ตัวเองเนีทัดเทียมกับต่างประเทศครับผมเนาะอ่าอยู่ตลอดเวลาการเปลี่ยนแปลงของรัฐมนูลทําได้ไหมมันก็ทําได้ครับเนาะมันก็มีอยู่แล้วในเนื้อหาอยู่ข้างในนั้นนั่นคือรัฐธรรมนูญที่จะบัญญัติอยู่ในเนื้อหาอ่าอยู่ในเนื้อหาของรัฐธรรมนูญตัวนั้นๆครับผมเนาะที่จะแก้ไขเพิ่มเติม ให้เพื่อ,อะจะสร้างทางการบทบาทจะสร้างทางการเมืองในรูปแบบของสถาบันการเมืองมีบทบาทที่ดีต่อภาคประชาชนและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพื่อ,อความสงบสุข และก็รูปแบบของกลไกที่มันจะเปลี่ยนแปลงตามทันช่วงเวลาช่วงระยะเวลาทําให้เป็นปัจจุบันและก็สู่อนาคตอย่างมีศักยภาพไม่มีผลกระทบทางใดด้านใดในรูปแบบในรูปแบบของอทุกสิ่งอย่างในรูปแบบแม้กระทั่งในรูปแบบของทรัพยากรสิ่งแวดล้อมหรือแม้กระทั่งในรูปแบบของนอกโลกครับผมเนาะ <S <S ไม่มีผลกระทบใดๆและก็รูปแบบในนั้นครับผมเนาะมันจะมีในรูปแบบนี้เลยถ้าผิดหรือรูปแบบในเนื้อหานั้น ถ้าผิดมันจะมีหลักการอยู่ครับผมเนาะถ้ารัฐธรรมนูญผิดตามหลักการความถูกต้องจริยบัณจรรยบัณและเหนืออยู่ในรูปแบบของอสิ่งต่างต่างที่ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ที่ไม่ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในรูปแบบของอเป็นปัจจุบันให้ยอมรับหรือไม่ยอมรับมีกลุม่มใดกลุ่มหนึ่งประมาณนี้มันก็มีกฎหมายรัฐธรรมนูญอยู่ในนั้นก็กดขึ้นมาเพื่อปกป้องคุ้มครองประชาชนและก็เจ้าหน้าที่และก็รูปแบบของสถาบัน ครับผมและรูปแบบของกลุ่มที่มองไม่เห็นหรือว่ากลุ่มมองเห็นมีโทษข้อผิดกลุ่มที่ต่างๆในรูปแบบที่มันเป็นเพิ่มขึ้นมาเป็นปัจจุบันครับผมเนาะ <S <S และก็จะมีผลต่อเป็นปรัปักหรือว่ามีผลต่อไม่เป็นปรปัปากหรือมีผลกระทบต่อ,อในรูปแบบของการทำลาย ล้างหรือไม่ทําลายล้างมีผลกระทบทางด้านอื่นๆทางชีวะมวลชีวะต่างๆครับผมเนาะมีหมดทุกสิ่งทุกอย่างดังนั้นแล้วกฎหมายนี่ก็สร้างสร้างขึ้นมากฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับกฎสถานการการเมืองครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ดีพอาะควรครับผมเนาะถ้าไม่มีกฎหมายนี่แล้วมันก็เป็นอีกรูปแบบน,นั้นรูปแบบนี้หลายๆอย่างที่มันจะมีผลกระทบกระทั่งครับผมเนาะก็เป็นหลายอย่างครับผมเนาะ ข้หมายนี้ก็ดีครับผมนะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของกฎหมายรัฐธรมนูญครับผมนอของกฎอหมายของรัฐธรรมนูญครับผมนอก็เป็นการปกครองที่มีมาตั้งแต่โบราณครับผมนอเปลี่ยนกันไกหมาเรื่อยๆก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ให้ทันกับปัจจุบันครับผมนอน้นแล้วการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญกระทำได้ครับผมนอ มันก็บัญญัติอยู่ในเนื้อหาสาระนั้นอีกแล้วครับผมนาอครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ